ตกใจว่าหันมันบ่มีอัน มันไม่มีไอ้ตัวอะไรนะ รูปคนที่ว่า คนดูอ่ะ แต่พอเห็นเลยข้อความเชอรี่ขึ้นมา จุดไข่ปลาไหม เดี๋ยวกันนะพี่น้อง จะได้เห็นหน้าเห็นตากันเนี่ย ครับ อย่าฝ่าตกใจเด้อ เอามาใหม่ผู้ผู้ผู้เบิ่งอีกหนึ่งค่ะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มสี่เออสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบสองนาที มีการแชร์แชร์ สะดุด <laughs> เจ้าก็นั่งเบิ่งข่อยซื่อๆเนาะ ท่านผู้ชมอีกคนนึง อ๋อ หานาทีสุดท้าย แล้วตรงนี้ซ้ายมือล่ะ ซ้ายมือเป็น อ๋อ ระบบอาจซ่อนข้อความบางอย่างรายการ เช่นข้อความที่อาจเป็นสแปม อ๋อ คือบันทึกได้แค่ห้านาทีสุดท้าย ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า อือหือ ต้องกดแชร์ใช่ไหม คือ อ๋อ เริ่มโพสต์ใช่ไหม กำลังศึกษางานอยู่นะคะทุกคน อย่าเพิ่ง รำคาญกันนะคะ ศึกษางาน อือ ร่วง ลิปสติกร่วง อืม อืม ยังงงอยู่นะ งงไปงงมา เดี๋ยวค่อยมาใหม่ <chuckles>